เมืองอู่ทอง ดินแดนแห่งสุวรรณภูมิ แหล่งรอยพระพุทธบาท เกียรติประกาศผ้าทอ เจ้าพ่อพญาจักร ถิ่นรักไทยทรงดำ ถ้ำเสือพระดี มีคอกช้างดิน ถิ่นเก่าน้ำตก เมืองอู่ทองปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ โดยมีหลักฐานทางโบราณคดีที่เก่าแก่มากกว่า สามพัน ปีมาแล้ว และได้รับการกล่าวขานว่าเป็นดินแดนสุวรรณภูมิ จากประวัติศาสตร์อันล้ำค่าที่บ่งชี้ที่มาของผืนแผ่นดินล้ำค่าผืนนี้ เมืองอู่ทองจึงเจริญรุ่งเรืองผ่านยุคสมัยจวบจนถึงปัจจุบัน ซึ่งกลายเป็นอำเภอที่ทรงคุณค่า มีผู้คนมากมายเดินทางมาสัมผัสความงดงามอันล้ำค่าที่ปรากฏอยู่ณหลายสถานที่ วันนี้เราจะนำทุกท่านไปรู้จักกับธรรมชาติที่งดงามบนผืนแผ่นดินล้ำค่าของเมืองอู่ทองของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนอู่ทอง และในวันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับธรรมชาติ ซึ่งมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ และจุดแรกที่เราจะไปก็คือ วัดเขาพระศรีสันเพชยารามค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนอู่ทองของเราประมาณ หนึ่งกิโลเมตร เพื่อนๆพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ข้างหลังพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ไปกันเลย
เย้
วัดเขาพระ เป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่าตั้งแต่สมัยทวารวดี มีโบราณวัตถุหลายชิ้น เช่น พระพุทธไสยาสน์ พระพุทธรูปปางต่างๆ บนยอดเขาพบซากเจดีย์อยุธยาหนึ่งองค์ เป็นเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยม และยังมีรอยพระพุทธบาทจำลอง แกะสลักด้วยหินทรายสีเขียว สลักลวดลายมงคลร้อยแปดประการ เป็นรอยพระพุทธบาทศิลปะสมัยทวารวดี
และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะครับ ก็คือสวนหินภูข้างหน้าครับ ไปกันเลย
เย้
สวนหินพุหางนาค ความงดงามของสวนหินธรรมชาติดึกดำบรรพ์อายุนับหมื่นล้านปี และปริศนาแห่งศาสนสถานเมืองโบราณอู่ทอง สวนหินที่งดงามตามจินตนาการ ด้วยรูปทรงที่หลากหลาย ร่องรอยที่ปรากฏเป็นปริศนา ให้เราต้องค้นหากันต่อไป ป่าปง พันไม้ดึกดำบรรพ์อายุนับพันปี เป็นความอัศจรรย์ของป่าใกล้เมืองที่ยังหลงเหลือพันไม้โบราณมากมายให้เราได้ชื่นชม วัดเขาทำเทียม แดนดินถิ่นธรรมะ เทียมสวรรค์ปุษยคีรีขุนเขาดอกไม้ หรือที่เรียกกันว่า วัดเขาเทียมสวรรค์พระอุโบสถ ใบเสมาหินเก่าแก่โบราณ เล่าขานตำนานปฐมพระอุโบสถในสยามประเทศ มีสวนป่าลีลาวดีนานาพันธุ์ สุพรรณิกาเหลืองอร่าม เป็นเครื่องพุทธบูชาอยู่คู่พุทธสถานแห่งนี้
นี่นะครับคือเขาถ้ำเสือเป็นแดนดินที่กำเนิดกูพระเครื่องถ้ำเสือ ที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย ไปกันเลยครับ
วัดเขาถ้ำเสือ ประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณแกะสลักลอยนูนเด่นเป็นสง่า ผ่านลมฝนมาเนิ่นนานนับพันปี มีสวนป่าจันทร์ขาว ป่าสุพรรณิกาเหลืองอร่าม
ค่ะและที่นี่คือวัดเขากำแพงแดนดินถิ่นธรรมะพระสุเมรุปล่องภูเขาไฟที่เผาไหม้กิเลสด้วยแสงแห่งธรรมค่ะ
วัดเขากำแพง วัดแห่งนี้มียอดเขาที่เชื่อว่าเคยเป็นปากปล่องภูเขาไฟเมื่อครั้งในอดีต ภายในวัดมีสิ่งน่าสนใจมากมาย ได้แก่ ไทรยักษ์ กลองยักษ์ ฆ้องยักษ์ น้ำพุศักดิ์สิทธิ์ รูปเคารพเปาบุ้นจิ้น หลวงพ่อสังกัจจายน์บนเชิงเขา รูปเคารพหลวงพ่อเงินและหลวงพ่อสุพรรณ พระบรมธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขา และสมเด็จพระปุษยมุนีศรีสุพรรณมงคล หรือหลวงปู่ขาว เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ แกะสลักจากหินหยก ที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถงานพุทธศิลป์ร่วมสมัย วัดเขาดีสลัก ตั้งอยู่บนยอดเขาดีสลัก มีรอยพระพุทธบาทจำลอง ประดิษฐานในมณฑปพระพุทธบาทอันสวยงาม บนเขาที่มองลงไปสามารถเห็นวิวทิวทัศน์เบื้องล่างได้อย่างสวยงาม รอยพระพุทธบาทที่วัดเขาดีสลักนั้น มีความแปลกตรงที่เป็นรอยพระพุทธบาทนูนต่ำ ยกสูงขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งหาชมไม่ได้ง่ายๆในเมืองไทย สัมผัสแดนดินถิ่นกำเนิดพุทธศาสนา ขอพรพึ่งบารมีแห่งทานบูชา ด้วยสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ ชมทิวทัศน์งามตา มองเห็นทั่วหล้าดังปริศนาแห่งแสงธรรม มีสระบัวสีแดง สวนหินเพิงผาหน้าถ้ำ และพันไม้นานาพันธุ์ ศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยง จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนางานด้านพันธุ์พืช และฝึกอาชีพการเกษตรทั้งในด้านการผลิต โดยใช้เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในห้องปฏิบัติการ ปัจจุบันเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมต้นไม้ ดอกไม้นานาพันธุ์ หรือที่เรียกว่าสวนสวรรค์สุพรรณบุรี บนเนื้อที่หลายร้อยไร่ ประกอบไปด้วยพันธุ์พืชมากมายหลายชนิด ที่นำมาจัดแสดงให้ชมในแต่ละช่วงเวลา และเทศกาลต่างๆ ตลอดทั้งปี เมืองอู่ทอง ต้นกำเนิดประวัติศาสตร์และอารยธรรมแห่งสุวรรณภูมิ อีกทั้งยังคอยบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางความงดงามของธรรมชาติ และทรัพยากรอันทรงคุณค่าของผืนแผ่นดินนี้ ควบคู่ไปกับความเจริญรุ่งเรืองแห่งวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ และศาสนา อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอู่ทองทุกคน ขอเชิญทุกท่านเข้ามาสัมผัสความงดงามทางธรรมชาติ และโบราณสถานอันยิ่งใหญ่ของเมืองอู่ทอง พร้อมทั้งอนุรักษ์ความงดงามเหล่านี้ให้คงอยู่สืบไป